ทดสอบจับจับที่ตัว Wi-Fi จับที่ตัว Wi-Fi เค ที ดับเบิลยู นะครับ เค ที ดับเบิลยู นะครับ เค ที ดับเบิลยู Office นะครับ สัญญาณ Wi-Fi นะครับได้ช่องเต็มนะครับ ครับหยุดเดี๋ยวครับลองก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ อืมเดี๋ยวครับ ลองใหม่นะครับ ลองใหม่เป็น ใช้ ตอนนี้เป็น Total Link นะ Connect ที่ Total Link นะครับ Connect Total Link โดยไม่ได้สายแลนไม่ใช้นะครับสายแลนไม่ได้เสียบนะครับ นะครับ ใช้ Total Link นะครับ Total Link ลองเปลี่ยนเป็น เค ที ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ เค ที ดับเบิลยู นะครับเปลี่ยนไปใช้ เค ที ดับเบิลยู เค ที ดับเบิลยู Office นะครับ เค ที ดับเบิลยู Office นะครับ เค ที ดับเบิลยู Office นะครับ เค ที ดับเบิลยู Office Connect นะครับแต่เดี๋ยวยังไม่มานะครับ เทสเน็ตเร็วๆไม่ก็เดินแต่เดินแถวนี้ก็ได้แต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะ
หนูเทสแล้วนี่
เค ที ดับเบิลยู Office นะครับไม่ใช้ Wi-Fi นะครับจับไม่ติดนะครับจับไม่ติด ช่องสัญญาณนะช่องอ่ะขึ้นนะครับ อ่ะ เค ที ดับเบิลยู นะครับขึ้นเต็มนะครับช่องขึ้นเต็มนะขึ้นเต็มนะครับ Connect ใหม่นะครับ ซี ที เค ที ดับเบิลยู Office นะครับไม่ขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็น Total Link
การเป็นพ่อคืออะไร
Total Link เข้านะครับ Total Link เข้า เดี๋ยวจะทดสอบ speed นะครับทดสอบ speed ด้วยมือถือนะครับ ตอนนี้ทดสอบ speed อยู่นะครับ ด้วยมือถือนะครับใช้มือถือนะครับ เป็นสิบสามนะครับเป็นสิบสามนะครับสิบสาม M เอ็ม บี per section นะครับ อ่า เปลี่ยนจุดทดสอบนะครับจุดทดสอบมาฝั่ง ปีกซ้ายนะครับของ ปีกซ้ายนะครับของชั้นหนึ่งนะครับ สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่นะครับ อ่า ปรับมาใช้นะครับปรับมาใช้ที่ตัว เค ที ดับเบิลยู สอง นะครับใช้ เค ที ดับเบิลยู สอง นะครับ เค ที ดับเบิลยู สอง อ่านี้ เค ที ดับเบิลยู สอง นะครับใช้ เค ที ดับเบิลยู สอง ครับสองเจ็ดศูนย์นะครับ เอ็ม บี พี เอส นะครับ ห้องชั้นสองนะครับอนุบาลชั้นสองนะครับชั้นสอง อ่า อ่านี้ห้อง ห้องมุกห้องมุกหกทับสองนะห้องมุกหกทับสองนะห้องมุกหกทับสองนะ ยังใช้ เค ที ดับเบิลยู สอง นะครับตอนนี้อยู่ชั้นสาม ชั้นสามนะครับชั้นสาม ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ห้องคอมพิวเตอร์ นะครับกดเดี๋ยวกดซ้ำนะครับ เค ที ดับเบิลยู สอง อ่า เค ที ดับเบิลยู สอง จบ จบที่ชั้นสามจบที่ชั้นสามหน้าห้องคอมนะครับห้องคอม ตอนนี้จะไม่ขึ้นสัญญาณนะครับจะเปลี่ยนเป็นใช้เลือกตัวอื่นนะครับ ตอนนี้เป็น เค ที ดับเบิลยู สาม เค ที ดับเบิลยู สาม เค ที ดับเบิลยู สาม นะครับ เปลี่ยนมานะครับ อ่า นะครับ เค ที ดับเบิลยู สาม ชั้นสาม ช่วงกลางครับ ชั้นสาม ช่วงกลาง ชั้นสาม ช่วงกลางนะครับ
ครับผมก็ดูสถานการณ์อยู่สถานการณ์ถ้าดีขึ้นก็อาจจะได้สรุปแบบละเอียดก็ก็ช่วยติดตามครับ
ชั้นสาม ช่วงกลางนะครับเคที ดับเบิลยูสามนะครับ ครับ เค ที ดับเบิลยู สาม นะครับ เค ที ดับเบิลยู สาม เค ที ดับเบิลยู สาม ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ห้องหนึ่งทับหนึ่ง ห้องหนึ่งทับหนึ่งจับสัญญาณไม่ได้ จับสัญญาณไม่ได้ เค ที ดับเบิลยู สาม มาไม่ถึง ห้องปหนึ่งทับหนึ่งนะครับ เปลี่ยนมาใช้ เค ที ดับเบิลยู สี่ นะครับ จับติด เค ที ดับเบิลยู เค ที ดับเบิลยู สี่ จับติดที่ห้องหนึ่งทับปหนึ่งทับหนึ่งห้องพักครูใช้ เค ที ดับเบิลยู สี่ เค ที ดับเบิลยู สี่ ห้องพักครู ครูไทย ห้องพักครูไทย ห้องพักครูไทย ใช้ เค ที ดับเบิลยู สี่ สี่จุดหก นะครับ สี่จุดหก ห้องพักครู ห้องพักครูจีนนะครับ ห้องพักครูจีน ได้ ห้าจุดแปด จบที่ชั้นสาม จบชั้นสาม ห้องพักครูไทย ห้องพักครูไทย ทดสอบด้วย เค ที ดับเบิลยู สี่ เค ที ดับเบิลยู ห้องพักครูไทย เค ที ดับเบิลยู สี่ ยี่สิบห้า เอ็ม บี พี เอส เดินขึ้นชั้นสี่ ชั้นสี่ ห้องสี่ทับหนึ่ง ชั้นสี่ ห้องสี่ทับหนึ่ง และห้องมุก ห้องนาฏศิลป์ สามสิบเก้า เอ็ม บี พี เอส ทดสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สามสิบเอ็ด เอ็ม บี พี เอส จับสัญญาณที่ตัว เค ที ดับเบิลยู สี่ สามสิบเอ็ด เอ็ม บี พี เอส ทดสอบ ทดสอบในห้อง สี่ทับหนึ่ง สี่ทับหนึ่ง ความเร็ว ยี่สิบเจ็ด ทดสอบที่ห้อง สี่ทับสอง ทดสอบที่ห้อง สี่ทับสอง สิบสอง เอ็ม บี พี เอส ห้องป ห้าทับหนึ่ง ห้องป ห้าทับหนึ่ง ห้องป ห้าทับสอง สิบหก เอ็ม บี พี เอส เค ที ดับเบิลยู สี่ เค ที ดับเบิลยู สี่ ที่ห้องป หกทับหนึ่ง หกทับหนึ่ง มีจุดบอด หกทับหนึ่ง มีจุดบอด สัญญาณมาไม่ถึง และอ่อนมาก อ่าห้องศูนย์ภาษา ห้องศูนย์ภาษา ความเร็ว สี่สิบ ห้องศูนย์ภาษา ห้องศูนย์ภาษาและมาที่ด้านท้าย ความเร็วได้ สี่สิบเอ็ด ห้องคณะนักร้อง ห้องคณะนักร้อง ความเร็วที่ สี่สิบ ทดสอบที่ชั้นห้า ห้องหอประชุมชั้นห้า เค ที ดับเบิลยู สี่ Wi-Fi ด้านหน้า ด้านหน้าเวที ด้านหน้าเวที ความเร็วด้านหน้าเวที ด้านหน้าเวที